ครับสวัสดีและก็สบายดีครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว สำหรับคาราวานความม่วนความซื่นหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยและซ้อแอนอรดี บ่าวนนท์ได้มาโซนโฮมกับพอทินกร เบิ่งพี่น้อง อันหมองอื่นเพิ่นว่าฝนตกแต่สระบุรีบ่ตกนะพ่อ
แดดจังปัง
แดดจังปางพี่น้องมาเด้อลานน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกอยู่ติดกับ ห้างไทยวัสดุมี โอ้ยมินบุรีแล้ว ห้างไทยวัสดุสระบุรี โรบินสันสระบุรีพี่น้อง
ง่ายมากง่ายพี่น้อง
ไปไงมาไงเลยอยู่ทางไปอีสานบันเฮา ไปตามมีฝนบอฝนมันเข่าไหมแม่ สวัสดีสุรินทร์ครับบานนท์ขอเสาโฮมจากข้าว สวัสดีแม่สาครครับ พี่น้อง มาเด้อมือแรง สวัสดีแม่เกลือวันครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับ คุณนายทีด้วยครับ สวัสดีอันยังนี้ คืนนี้น่าจะมีไลฟ์สดครับ แม่ตุ่มติ๋มฮอนครับ วันนี้ซ้อแอนอรดี โจกตากับหัวหน้าบอยซีรีชัยอีกแล้วนะครับ หลังจากมือนี้เรามืออื่นเข้าไปอยู่ที่ เมืองสวงเนาะ101แม่นบ่พ่อ
มันวันที่ 1พรุ่งนี้ใช่ไหม เมืองสวง101
ใช่ครับ
กางเต็นท์ก็ได้นะคะต้นไม้
สนามมือนี้บอนนเก็บบัตรเนี่ยใช่ครับเป็นงานเก็บบัตรครับแม่ยันวงดีสวัสดีแม่สมนึกครับมือนี้งานเก็บบัตรพี่น้องสวัสดีแม่เดือนเพนขอบคุณดาว100ดวงด้วยนะครับจากเกาหลีจ้าวสันสวัสดีแม่วิไลครับ แม่เหมือนใจอยู่เกาหลีป้าสวัสดีแม่วันธนาครับ สวัสดีบานนท์ฝนตกบอแม่เบิงเดือเบิงแดดผิวข่อยเสียเบิดย้อนแดดนี่แล้ว สวัสดีแม่ลุงนภาราพานิกรครับฝนบ่ตกเด้อแม่ นะครับ แม่แตนกำลังเดินทางไปจาบ่อนน แม่รจนาชินบุตร ขอให้ปังปังราบรื่นเด้อบอนน อยู่กลางเดินจังซี่ถ้าว่ามีฝนนี่บอนนเสียเสียวล่มอย่างเดียวนะครับถ้าบ่มีล่มนี่บ่เป็นหยังเนาะ นะครับ เพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนครับสุขอยู่ในเมืองคน เฮ็ดหน้าขายเขาพี่น้องเขาคือเราคือเรามากินขอบคุณแม่ PS ด้วยนะครับดาว100ดวง จากอุบลราชธานีครับแชร์แล้วแม่สุภัตรา สวัสดีไอ้ซ้ายครับอยู่กทมจากกาบ้านมือแรงเดี๋ยวแวะสระบุรีโอ้ยได้กินบนนอลาบง้อข่อยสวัสดีแม่กัญญาวีครับ สวัสดีแม่สมพรบานนท์เป็นอีหยังกับแม่ลาดลูกไส้ตีลูกไส้ไงครับ นี่อย่าลืมกดแชร์นะครับ เข้ามาแล้วอันดับแรกกดแชร์ อันดับที่2กดรูปหัวใจครับ อันดับที่3คือส่งค่ากาแฟครับ โอนตี แม่พยอมแชร์แล้วขอบคุณครับ สู้ๆเด้อเบานนท์แม่บาวอนเพิ่นว่า สวัสดียาก้อยครับ เบานนท์พอกระดำไปใส่พอกระดำไปใส่คนขับรถไปใส่ แล้วรอไปหากินเขาอยู่ใส่โบ
ไปข้างนอกว่านครับ
ขอบคุณค่ากาแฟด้วยนะครับ หลังเวทหลังไมค์ครับ100 บาท จากผู้ใดเนาะสวัสดีแม่สีดีรักด้วยนะครับ วันนี้มีไลฟ์สดหน้าเวทีด้วย แล้วก็มีถ่ายทำททบ5ช่องหามาถ่ายทำมีหยังบุพี่น้อง น่าจะเป็น สคริปต์ บอกซ่องสิ นะครับ นี่พี่น้อง บรรยากาศ วันนี้นะครับ สนามมือนี้โอ้ยสวัสดีแม่สง่าครับบอนอนแดดขากปัดนี้มือแรงฝนอย่าตก ฝนสิตกบักกะบกสิโลนง้อหน่อยสิออกลูกนี่หามบ่ได้เด้แม่นะครับ มันอยู่ในช่วงเดือน6เดือน7แล้วนะครับ ตกมาเฮ็ด ไฮ่เฮ็ดหน้าให้พี่น้องป้องไปได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ ถึงฤดูการทำนาแล้วก็เป็นธรรมดาเนาะสวัสดีเจ๊แดงครับ แม่ยันตอนเย็นเจอกันที่มาลัยโอ้ขอบคุณแม่ยันวงดีครับ สวัสดี400ท่านครับ สู้ๆย่าก้อยขอบคุณครับ สวัสดีแม่ปาวานครับ จังหวัดสิงห์บุรี มืออื่นเมืองสวงตีอยู่ใกล้สุวรรณนะบ่าวนนไปเด้อไอ้ไส้ ปันใดคอยสิได้กินลาบงัวสวัสดีแม่สุพรบุญปัดอุดรธานีครับ มื้อนี้เขาอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ข้างไทยวัสดุ สระบุรีนะครับ วันนี้ทำการนะครับไปจนฮอดเตยล่านะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่ สีมาฟังล่ำนะครับ ก็เตรียมความพร้อมนะครับ ในการมาฟังล่ำมือแรกเนาะนะครับ วันนี้เต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบ สวัสดีแม่ดุดเดือนด้วยนะครับ